ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในโครงการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ประจำปี 2568 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ คณะเหล่ากาชาดจังหวัด บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนเข้าร่วมในโครงการ โดยการจัดพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนในวันนี้ มีนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารับทุนจำนวนทั้งหมด 200 คน เป็นเงินทั้งสิ้น 1,280,000 บาท โดยแบ่งเป็นระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 50 ทุน ทุนละ 4,000 บาท ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 50 ทุน ทุนละ 5,000 บาท และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และอาชีวศึกษาจำนวน 100 ทุน ทุนละ 8,000 บาท โดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดโครงการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ประจำปี 2568 ตามพันธกิจด้านการสงเคราะห์ราษฎรที่ทุกข์ยากเดือดร้อน และขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย อีกทั้งเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มีความประพฤติดี ตั้งใจเรียน มีโอกาสในการศึกษาต่อ และบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัว ให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข